ทุกคน เรา อยู่ในแบบชิรามิโฟแมนดอก กันนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับ มี ตัวความลับ จักรวาลตำนาน หามหากษัตริย์ตำนานนะครับ แต่ก็ หามหากษัตริย์ตำนาน แล้วก็ไม่ธรรมดาแล้วก็ความลับนะครับ แล้วก็ชั้นสองของผมเนี่ยครับ มันก็จะเป็น ลีลาลีล่า กับ รถโบบาเบโบคอกไดโดตำนาน กับทั่วไปครับ ถึงแม้มันจะทั่วไปแต่ว่า มันเลเวล87เลยนะครับ ต่อไปก็ ตัวเนี้ยครับ โอเค ไปกันเถอะเลยครับ โอ้ ตรงนี้อะไรอะครับทุกคน โอ้ เอา เชลามิฟอร์เบดดอกภายใน10 วิ 9 วิ เร็ว ดี เกิดไปที่เช่นเลยครับทุกคน ต่อไป โอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคนครับ เครื่องงู เกมเมอร์เหรอครับทุกคน อ๋อไม่ไม่ โอ้เกือบตายเลยนะครับทุกคน อ่ะตัวนี้ ดับักเอ็กซ์ตูดิตาแล้วก็ซิกเรเตีย เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ดอทาราเลดี้นะครับ ตัวนี้เลยครับ ไป ไป ไปกันทุกคนครับ ตัวแรกเลยระบองเอ็มเชตูดิตาเลยนะครับทุกคน ต่อไประบองเอ็มเชตูดิตา ต่อไปชิกาเดเตีย ชิกาเดเตีย ทุกคนครับ แล้วก็ต่อไป ต่อไปนะครับทุกคน โนต ดับเบิลแอนด์สตูดิตาครับทุกคน ต่อไป โนตตาลาเลโตตาลาล่าครับ ต่อไป ชื่อยาวเชียว โอเค โฮเว อะไรครับทุกคน ดีดีดีอะไรครับ ชิวฮาว โท อะไรอะครับ ดีดีดี ทาราเลโดทาราล่าครับ ไป กล่อง กล่องนี้จะได้อะไรนะครับทุกคน ต่อไปจักรวาล กล่องได้จักรวาล จะได้อะไรนะครับ โอ้โห อัปเกรดความเร็วนะครับ ตายเลยครับ ว้า อีกแล้วเหรอครับ เรียก โอ้ ลืมวางเลยครับ นี่ครับทุกคน อุ๊ย ตกครับ ต่อไป ตำนาน วางตัวตรงนี้เลยครับ ทาราเลทาราล่า บอบบี้บอโคโคไดโลกินเบสครับ นี่เลยครับ วะ เมื่อกี้เหมือนผมเด้งเลยครับ โอ้โห ว้าว ไปเลยครับทุกคน โอ้ เกมเมอร์ครับทุกคน โอ้ นี่มันอะไรกันแน่เนี่ยครับทุกคน ไม่นะครับทุกคน ผมตายครับ เอา ผมตายอีกแล้วครับ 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 เติมตังค์หน่อยครับทุกคน ต่อไปผมจะ เรียบร้อยครับ ต่อไป จะต่อไป ไปเลยนะครับ เก็บตังค์ จ็อบ ชาโปลีโนโคโคเปโต นี่ครับ อันนี้ของใครอะครับ โอ้ อันนี้บ้านใครครับ โอ้ หมี หมี หมีเหรอครับ โอ้โห อันนี้บ้านใครครับ เรียบร้อยครับ ก็จบเป็นแค่นี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย